ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Gamer TWI นะครับ ครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Heartswar อีกเช่นเคยนะครับ ครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีสาระดีๆนะครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆชาวเกม Heartswar นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมในส่วนของ Town นะครับ ครับ ถ้าเราสังเกตด้านบนนะครับ จะมีไอคอนรูปเมืองนะครับ ให้เราทำการคลิกเข้าที่ไอคอนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาสู่เมืองเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ รูปร่างหน้าตาของเมืองเรานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีหลายส่วนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแนะนำเป็นส่วนๆไปนะครับ ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าจะมีผลผลิตนะครับ ที่ผมสร้างไว้นะครับ ของแต่ละที่นะครับ เราสามารถคลิกเก็บผลผลิตได้นะครับ ครับ เราลองมาดูอันแรกเลยนะครับ พอเรากดมาที่รูปกล่องของขวัญนนะครับ ก็จะเป็นของที่ผมสร้างไว้นะครับ พอดีผมสร้างมานาไว้นะครับ พอสร้างเสร็จแล้วเราก็ทำการเก็บผลผลิตของเราเลยนะครับ ลงอันแรกนี้จะเป็นการสร้างความรู้นะครับ ครับ ลงที่2นี่ก็จะเป็นการสร้างเงินนะครับ ต่อไปก็ลงต่อไปก็จะเป็นสร้างไม้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นโรงสร้างหินนะครับ ครับ ต่อมาเราก็มาเก็บผลผลิตที่ผมสร้างไว้ก่อนนะครับ ผมสร้างหินอัปเกรดนะครับ อาชีพไว้นะครับ ครับ ส่วนโรงนี้นะครับก็จะเป็นการสร้างหัวใจนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ไล่เก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของการต่อสู้กันดีกว่านะครับ ให้เราทำการเลือกการต่อสู้เลยนะครับ ครับ เราก็จะเข้ามาสู่ในโหมดของการต่อสู้นะครับ ซึ่งก็คือ เป็นการที่เราจะไปโจมตีเมืองของคนอื่นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอบอกว่า เราจะโจมตีได้แค่วันละ4ครั้งเท่านั้นนะครับ สำหรับสายฟรีครับ แต่เมื่อเราโจมตี เมืองเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถยึดทรัพยากรต่างๆนะครับ ของเมืองของ คนที่เราไปโจมตีเขานะครับ มาไว้เป็นของเราได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การยึดทรัพยากรต่างๆนะครับ ของเมืองคนอื่นนะครับ และจะมี ตัวอย่างอีกสักอันหนึ่งนะครับ จะเป็นเมืองที่มีเลเวลสูงๆหน่อยนะครับ ครับสำหรับเมืองนี้นะครับ ก็จะมีการนำ monster นะครับ มาเฝ้าเมืองได้ด้วยนะครับ ครับ หากเรา ทำการต่อสู้ครบจำนวนแล้วนะครับ เมื่อถ้าเราคลิก อีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็จะให้เราใช้เพชรนะครับ ในการโจมตีครั้งต่อไปนะครับ ครับเราก็สามารถนะครับคลิกเก็บผลผลิตได้เรื่อยๆนะครับ เราก็ทำการ หมั่นเข้ามาเก็บผลผลิตนะครับ ครับนี่จะเป็นตัวอย่างของผมนะครับ ทางด้านหน้าประตูทางเข้านะครับผมจะ ทำการ จัดวางนะครับ ถ้าเราคลิกที่จัดวางนะครับ เราจะสามารถนำ ทหารของเรานะครับมาเฝ้า ได้นะครับ หรือไม่นะครับเราก็ สามารถทำการอัพเลเวลนะครับ ได้นะครับ ครับผมก็จะทำการนะครับ นำทหารของผมนะครับมา จัดวางไว้เฝ้าไว้ทุกที่เลยนะครับ ครับในส่วนของโรงความรู้นะครับ จะมีเพิ่มเติมมาคือการสร้างนะครับ เมื่อเราคลิกที่สร้างนะครับ เราก็จะสามารถสร้าง เลือดนะครับ หรือว่ามานานะครับ ไว้ได้แบบถูกๆเลยนะครับ สร้างได้เรื่อยๆเลยนะครับ พอเราเลื่อนมาลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี หลากหลายมากเลยนะครับ ให้เราสามารถสร้างได้นะครับ ครับที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ จะมีการสร้างหิน อัพ skill ได้ด้วยนะครับ ครับแต่เราจะต้องมีเลเวลของโรงความรู้นะครับ เลเวลที่ 6 นะครับ ถึงจะสร้างได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ สาธิตในการสร้างเลยนะครับ เราทำการเลือกที่มานานะครับ เราทำการกดสร้างนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเวลานะครับ นับถอยหลังนะครับ ประมาณ 13 นาทีนะครับ ต่อ 1 ครั้งนะครับ ครับ ต่อไปนี่ก็จะเป็นในส่วนของเหมืองทองนะครับ เราก็จะได้เหรียญนะครับ เหรียญเงินนะครับ เหรียญทองนะครับ ไว้ ในการซื้อของนะครับ ประตูตรงนี้นะครับ เราก็เอาทหารเราเฝ้าไว้ด้วยนะครับ ครับก็มาถึงโรงหินของเรานะครับ ผมก็ทำการเอาทหารเฝ้าไว้ด้วยครับ โรงนี้ก็สามารถสร้างหินได้นะครับ ครับอันเล็กๆนี่ก็คล้ายๆกับป้อมนะครับ ก็สามารถเอาทหารเฝ้าได้2คนนะครับ2ตัวนะครับ ผมก็จะทำการเอาเฝ้าไว้ก่อนนะครับ ครับสำหรับป้อมนี้นะครับ ก็ยังสามารถอัพเลเวลต่ออีกได้นะครับ ครับผมจะทำการอัพเลเวลต่อเลยนะครับ ครับ นี่จะเป็นโรงไม้นะครับ โรงไม้สามารถสร้างสิ่งของได้ด้วยนะครับ จะเป็นพวกเครื่องประดับนะครับ ครับ เราสามารถสร้าง ได้หลากหลายมากเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ เราสามารถสร้าง หินอัปเกรดได้ด้วยนะครับ ครับต่อมาก็เป็นโรงสร้างหัวใจนะครับ ครับเราก็จะมาทำการสร้างดูนะครับ ก็จะสามารถสร้างม้วนพวกม้วนฝึกนะครับ ได้หลากหลายเลเวลนะครับ โอ้ที่สำคัญที่น่าสนใจนะครับ จะเป็นพวก หินอัพ ของเรานะครับ หินอัพอาชีพนะครับ เราสามารถสร้าง ได้ตลอดเวลานะครับ ตามประตูต่างๆนะครับ แนะนำให้นำทหารที่เราเหลือนะครับ มาเฝ้าไว้นะครับ ครับในส่วนข้างในสุดนะครับ ก็คล้ายๆกับเป็นปราสาทของเรานะครับ ครับในส่วนของการซื้อวัตถุดิบนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมาในส่วนของร้านค้านะครับ เราสามารถมาซื้อวัตถุดิบต่างๆนะครับ ในร้านค้าได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ของเมืองนะครับ เราสามารถ อัพเลเวลเมืองได้เรื่อยๆนะครับ โดยการ โจมตีเมืองอื่น หรือว่าการสร้างทรัพยากรต่างๆนะครับ ก็สามารถ อัพเลเวลของเมืองเราขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อเราอัปเกรดนะครับ โรงต่างๆของเรานะครับ เราก็จะสามารถ สร้างสิ่งของนะครับ หรือว่าหินอัปเกรดนะครับ ระดับสูงๆได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ การอัพ town หรือเมืองนะครับของเรามีประโยชน์มากเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านนะครับที่รับชมจะชอบในคลิปนี้นะครับ ไว้เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ